โอ้ยนี่เทศกาลกินเจ
นี่นะคะ เรากำลังเข้าสู่บุรีรัมย์กันนะคะเนี่ย
อุ้ยแม่ดูชุดดิ
บริเวณรอบๆนะจ๊ะ
ไทย แต่งงาน
สวยสวยสวยอยู่ค่ะ
อุ้ยเป็ดเป็ดน่ากินมาก
ตลาดไนท์
อีกหกร้อยเมตรเราจะถึง พอเรามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองบุรีรัมย์นะคะเราจะเจอหอนาฬิกาค่ะอยู่ตรงกลางนะ
วงเวียน
มันจะเป็นวงเวียนนะคะเห็นไหมคะ
นี่ไงลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินค่ะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดบุรีรัมย์ เห็นหอนาฬิกากันไหมคะทุกคน เห็นไหมข้างหน้านั่นอะไรอะลูกชิ้นยืนกินนี่เองอร่อยจังหู
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ย เราต้องพูดภาษาอะไรอะ
อีกห้าสิบเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอเคสิริบอกแล้วค่ะว่าอีกห้าสิบเมตรจุดหมายของเราจะอยู่ทางซ้ายนะคะทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่ทางซ้ายนะคะทุกคน
โอ้โหรับประกันได้เลยว่าคนเยอะ
จุดหมายของ
โอ้โหร้านเขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นะคะทุกคนเราก็ถึงแล้วนะคะลูกชิ้นยืนกินโอ้ทุกคนถือลูกชิ้นออกมาจากตลาดคือดูแล้วว่า
จอดได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้หิวหิวกันมาก
เป็นทางจอดมั้ง
เฮ้ยดูดิดูลูกชิ้นนี่แต่ละคน อืมหอมแน่ๆถึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปกันนะคะทุกคน
ไปทำผมอีกแบบนี้มั้ง
สวัสดีค่ะตอนนี้เราถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะอยู่ที่ ลูกชิ้นยืนกินที่ตอนนี้เป็นกระแสนิยมของ ทุกคนมากเลยเข้าไปดูกันค่ะว่ามีร้านไหนบ้างนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าที่เขาบอกว่ากินอ่ะไม่รู้เขากินกันร้านไหน แต่ก็คือมันมีทุกร้านอะไรเงี้ยค่ะ อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ ลูกชิ้นนี่เขาอยู่ได้กี่วันนะคะ อ๋อแต่ต้องใส่ความเย็นไว้เนาะ แถวนี้ที่ไหนมีกล่องโฟมขายบ้างคะเนี่ย
อันนี้ร้านเดียวกันใช่ไหม
ใช่นี่ร้าน อันนี้ร้านปานีนะคะ
เราจะลองลองดูว่า ลูกชิ้นเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามีหลายร้านมากเลย เขาใครเขาจะบอกอร่อยเราไม่รู้หรอกเรากินไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะซื้อทุกร้านเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไป ไปดูกันว่าร้านไหนอร่อยที่สุด แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำคอนเทนต์อีกทีนึง
เอานี่ถุงนึงอะค่ะ อันนี้ร้านทองดี
ให้ไปอย่างละสองอะถ้าเกิดว่าร้านนี้อร่อยเราจะใช้ทำไง
ก็สั่งดิ เขามีเบอร์โทรอยู่ Shopee เหรอ มีใน Shopee ด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ธรรมดา
เอานี้ด้วยเนาะ เอาแบบไหนเธอ
เอาเอาลูกเป็นลูกชิ้นอย่างเดียวดีกว่า
เอางี้ถุงหมูล้วนนะคะ ค่ะ เท่าไหร่คะ อันนี้ยายงอ ไม่ใหญ่ ไม่ได้ใส่ไม่ได้อันหนูเอาแตงกวา เอาอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้สองถุง เอาสองมา แล้วเดี๋ยวก็อันนี้ร้าน อาอีนะคะ เอาวันนี้ถุงนึงค่ะ ข้าวหมูค่ะหมูอย่างเดียว เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นร้านพวกนี้เขาจะฟรีน้ำจิ้มด้วยนะคะเนี่ย แต่ถ้าเราสั่งทางอินเทอร์เน็ตเนาะ ซี เอฟ มาเขาก็คิดค่าน้ำจิ้มขวดละยี่สิบ เอา เอาเนี่ยค่ะ ตกลงจะไปโคราชปะ โอ้มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็มีแตงกวาให้ด้วยแหนม แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ ยายพาค่ะ
ไหนดีครับไม้ละสามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบ
เอาเอาเอาถุงอะค่ะ
ชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ คิดว่าตอนนี้ แต่หนูว่าเริ่มหนักแล้ว <laughs> เริ่มหนักอะ
ที่เอาน้ำจิ้มพริกเผาด้วยไหม
ค่ะเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาท ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
ต่อไปไปกันที่ร้านป้าแหววค่ะ เอาอันนี้ถุงเนื้อค่ะ
แบบแบบนี้กับแบบนี้เหมือนกันไหมครับ อ๋ออันนั้นอันนั้นจีนไม่เฉยเนาะ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ช่วยหน่อย
ทำไม
โอเค
ไม่ไหวแล้วหนักมือได้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวให้คนช่วยถือ อยากถ่ายแล้ว
อันนี้ถุงนึงค่ะ ชุดหนึ่งค่ะอันนี้ร้านป้านิดนะคะ พี่ดึงตังค์ แป๊บนึง ทุกร้านเขาจะมีแตงให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมียกเว้นร้านหนึ่ง ร้านแรกร้านป้านีไม่มี
ขอบคุณครับ
ไปร้านป้านก เอาหมูถุงหนึ่งค่ะ เอาหมูผสมนี้ดีกว่า เอ้ยหรือเอาหมูกันหมุนกันดีกว่า หมูเนาะ ค่ะ เท่าไหร่คะ โหเขารับหิ้วกันถึงว่าร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเลยนะ โอเคค่ะแล้วก็เสร็จกันแล้วเนาะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถ ครบยัง
เฮ้ยยังอันนี้ซื้อยังอ่ะ
อ้าว เหลือร้านป้าเตี้ยอีกร้านนึง
เหลืออีกสองร้านเนี่ย
เอาอันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมือแล้วโอเค เมื่อกี้เนาะเราก็เห็นคนที่เขาถือออกไปกันเราก็มองว่าเฮ้ยซื้ออะไรเยอะแยะวะ อ๋อดูตัวเองแล้วรู้แล้วใช่เลย อยากอยากช่วยไหมคะ อยากช่วยถือได้นะคะ
มามาเดี๋ยวช่วยถือช่วยถือมา
อย่าปนระวังอย่าปนนะ
อ้าวไม่เป็นไร
อ่ะไม่ได้ไม่ได้โอเค
โอเค ร้านสุดท้ายที่ ร้านป้านางค่ะ
ขอตั้งหน่อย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 
เอาอันนี้ถุงนึงค่ะ ขาเอาหมูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำคอนเทนต์กันที่บ้านเนาะว่า ร้านไหนอร่อยยกไม่ขึ้นน่ะ <laughs> ยกไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปใส่กล่องโฟมนะ เราเจอร้านใจดีร้านหนึ่งเดี๋ยวไปดูเจ้าของร้านกันว่า ร้านตรงไหนจะได้ซื้อกล่องโฟมมันที่นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ เริ่มมา
เอาค่ะ ถ่ายรูปหน่อยแปมมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ หนูหนีหนูหนี
ถอดแมสให้เจ๊หน่อย
ไม่ต้องถอดแมสไม่ต้องถอด
ใส่แมสจะสวยเหรอ
เออ
เดี๋ยวสักพักคนก็จะบอกขอถุงขอถุง
แม่ตำรวจ
ตำรวจจริงไม่ใช่จ่าเฉยลูกตำรวจจริง อ่ะ
นู่นเนี่ยก็คมอยู่ตรงนู้น
ถูกต้องร้านนั่นแหละร้านที่มีลิซ่าที่หนึ่งตัวจริงอ่ะนั่นแหละร้านนั่นแหละ
ไหนมา ช่วยถือ อ่ะไป
ไปกันเลยค่ะร้านนี้ที่เราเมื่อกี้เราแจ้งไปเนาะ เดินมาจะเจอเมซอนก่อนนี่มีตุ๊กๆด้วยนะบุรีรัมย์ เราไปเอาของโฟม
ไปซื้อของโฟมเหรอ แล้วน้ำแข็งอ่ะ
เขามีให้เลยร้านนี้จะดีมากเลย
นี่นะครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นของทุกร้านจาก ตลาดลูกชิ้นยืนกินนะครับ
หนูลองทุกร้านเลย เพราะหนูไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย
กี่อันอันนี้กี่อัน
หมดเนี่ย น่าจะเดี๋ยวนะ
สอง
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่นะครับหากเพื่อนๆมา
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ถุง
มาซื้อลูกชิ้นเนี่ยถ้ามาเยอะเนี่ย
สี่
เราต้องการซื้อกลับไปเยอะ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ อยู่ห่างจากตลาดนิดเดียวเอง ทางด้านขวามือของตลาดถ้าหันหน้าออกเนาะ
เนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยที่มีเนี่ยเขา
มีป้ายลิซ่าอยู่ข้างหน้าร้านด้วย
ซื้อกล่องโฟม
นี่ครับ มีป้ายคุณลิซ่าอยู่หน้าร้านนะ โฆษณา เอ ไอ เอส
เปล่านะเขา
เฮียเขามีเฮียเขามีให้ทุก
ทุกไซส์เลยนะคะ
ไซส์เลยนะครับกล่อง มีเยอะมากเลย
เพิ่มเงินเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท
เท่าไหร่คะยี่สิบ จ่ายที่ ด้านในเลยเนาะ
เดี๋ยวซื้อนั่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปไปซื้อกินเนาะ
เนี่ยซื้อตรงนี้ก็ได้ซื้อกินอ่ะเนี่ยข้างๆก็มี
ซื้อทุกร้านเลย
ไม่ต้องเอาถุงนั่นออกก็ได้ค่ะ
หมดจะหมดทุกร้านเลย แป๊บนึงนะครับ
ป้าให้
เออเฮียถ้ามันแน่นเอาสองกล่องก็ได้นะ
โอ้ไม่แน่นนะครับ
ได้อยู่เนาะเฮียก็จะมีน้ำแข็งให้ด้วย
ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม มีอะไรนี่คนเฮ้ยแต่ของเราทอด ของขวาป่ะวะ
เพราะฉะนั้นเราเลยเอามาทั้งหมดทุกร้านเลย ทุกร้านเลย
แล้วเราจะไป อ่าลองชิมกันว่าร้านไหนอร่อยที่สุดเน้นนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงร้านไหนอ่ะ
อ่า
มันรวมกันหมดแล้วอ่ะ
แต่ละร้านมีสติกเกอร์ของแต่ละร้านติดอยู่ครับ
อ๋อโอเค อ่ามีรถตุ๊กๆด้วยนะ นี่มีรถตุ๊กๆด้วย
วิ่งมาสามร้อยกิโลเพื่อกล่องนี้กล่องเดียว
<laughs> โอเค
โอเค แล้วไปเจอกันครับ